สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Smart Learning and Teaching นะครับการที่เราจะเป็นจะสอนแบบ Smart หรือจัดการเรียนรู้แบบ Smart ได้ หัวใจสำคัญที่สุดก็คืออยู่ที่ครูนะครับก็คือผู้สอนนะครับผู้สอนต้อง Smart ก่อนเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะมาเล่าแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกับทุกๆท่านในวันนี้ก็เป็นเรื่องของ Smart Teacher คำว่า Smart Teacher นะครับคำนี้มีความหมายว่ายังไง แล้วลักษณะแบบไหนที่ที่ที่จะเรียกว่าเป็น Smart Teacher นะครับวันนี้ผมก็ได้มารวบรวมนะครับผลงานวิจัยต่างๆ แล้วก็รวมถึงการไปศึกษาค้นคว้านะครับจากประสบการณ์ของตัวเองนะครับที่ได้ทำงานในเรื่องของการพัฒนาวิชาชีพครูนะครับและบุคลากรทางการศึกษาตลอดจนความเปลี่ยนแปลงนะครับของกระแสทัศน์ต่างๆ ว่าเอ๊ะเราไม่ใช่ต้องปัจจุบันเนี้ยไม่ต้องไม่ใช่ครูที่เป็นครูปกติธรรมดาแล้วนะครับแล้วต้องเป็นครูที่เรียกว่าเป็นคุณครู smart นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะของคุณครู smart เนี่ยเป็นยังไง และทำไมเราต้อง smart ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมอยากจะเล่าถึงเรื่องของความท้าทายที่สำคัญ ซึ่งความท้าทายเหล่านี้เนี่ยมีผลกระทบโดยตรงเลยนะครับกับงานทางการศึกษาที่มันทำให้เราต้องพลิกผันนะครับอย่างรวดเร็วอย่างมากเลยนะครับ ความเปลี่ยนแปลงและก็ความท้าทายที่สำคัญนะครับ จะมีด้วยกันอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะครับ แต่จะมี สาม เรื่องที่กำลังเรากำลังเผชิญอยู่ และก็จะมีผลต่อเราในอนาคตด้วย เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของเนี่ยครับโครงสร้างประชากรนะครับ aging society ประเทศไทยเราเนี่ยเข้าสู่การเป็น aging society โดยสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็คือว่าผลของการเปลี่ยนแปลงในเชิงของโครงสร้างประชากรเนี่ยมันทำให้อัตราการเกิดเนี่ยน้อยลงถูกไหมครับ ในขณะเดียวกันคนอายุยืนขึ้น พออัตราการเกิดน้อยลง balance ของวัยทำงานเนี่ยก็จะเป็นยังไงครับ ก็จะมี gap ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะเผชิญกับความเขาเรียกว่าอะไรล่ะ การที่แรงงานที่จะเข้าสู่ระบบของเราเนี่ยก็จะมีลดลดน้อยลงไปด้วย ในขณะเดียวกันแรงงานจะต้องดูแลคนอีกหลายคนในครอบครัวเลย เพราะว่ามีหลาย generation ที่อยู่ในบ้านนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ มันก็นำมาซึ่งเรื่องของการที่เราต้องเตรียมความพร้อม ระบบการศึกษาเราก็ต้องเปลี่ยนไป นั่นก็หมายความว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น แม้ว่าเราจะ early หรือเกษียณอายุจากงานประจำที่เราเคยทำแต่เรายังต้องไปทำงานอื่น พอถึงตอนนั้นแล้วแหละ ระบบการศึกษาจะช่วยทำให้เรามีการพัฒนาทักษะนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถได้งานหลังจากเกษียณนี้ได้ยังไง หรือทำให้เราอยู่ดำรงอยู่ได้ยังไงนะครับ หรือจะเป็นอาจจะไม่ได้ทำงานก็ได้ แต่เป็นการที่เราต้องอัปเกรดตัวเองนะครับ เรียนรู้ในเรื่องที่เราจะทำให้เราสามารถที่จะดำรงชีวิตเราอยู่ไปได้อย่างมีความสุขเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน หรือสุขภาพอะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องที่สองก็คือที่เรากำลังเจออยู่นี่แหละครับ เรื่องของภัยพิบัตินะครับ ภัยพิบัติเนี่ยถ้าพูดถึงภัยพิบัติเราก็จะนึกถึงเรื่องของน้ำท่วม นึกถึง ตัวปรากฏการณ์เช่นสึนามิ หรือว่าภูเขาไฟแผ่นดินไหวอะไรต่างๆ เหล่านี้ที่เราเผชิญอยู่ แต่ปัจจุบันเนี่ยภัยพิบัติที่เรากำลังเจออยู่ก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมครับ โรคอุบัติใหม่นะครับเนี่ยโควิด สิบเก้า เนี่ยเข้ามาเลยทำให้เราต้องพลิกผันในเรื่องของการจัดการศึกษา เราไม่สามารถที่จะจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้แล้ว เราต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ไม่อย่างนั้นงานสอนเราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่น ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามา ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ และก็ robot นี่แหละเข้ามา ทำให้อะไรครับทำให้วิถีชีวิตการทำงานของเรา ทุกวันนี้เห็นไหมครับ เวลาที่เราจะ สืบค้นข้อมูล เอ ไอ ช่วยเซิร์ฟข้อมูลได้ตรงและก็รวดเร็ว หรือแม้กระทั่งสามารถพยากรณ์เราได้ด้วยไปข้างหน้านะครับ เอ ไอ ถูกเอามาใช้ในเรื่องของรถยนต์ นะครับ อัตโนมัติ เอามาใช้ในเรื่องของการรักษา โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เหล่านี้ล้วนแต่แต่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามามีผลต่อการพลิกผันทำให้วิถีชีวิตของเรา ระบบการจัดการศึกษาของเราต้องเปลี่ยนไป ไม่แน่นะครับ จะเกิดขึ้นนี้ก็คือว่าครูกับ เอ ไอ อาจจะต้องมาทำงานร่วมกันนะครับ เป็น co-teacher cobot นะครับ ใช้ปัญญาของมนุษย์และปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมาช่วยในการทำงานร่วมกันเพื่อยกระดับพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ของเราไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็น challenge ที่สำคัญเลยนะครับ ผลพวงเหล่านี้แหละทำให้เรื่องของระบบเศรษฐกิจของโลกเนี่ยนะครับก้าวเข้าสู่ ยุค สี่จุดศูนย์ และตอนนี้หลายๆประเทศพูดถึง ห้าจุดศูนย์ แล้วนะครับ สังคมยุคที่ ห้า นะครับ Society ห้าจุดศูนย์ แล้วว่า เอ๊ะ หลังจากที่มีดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามา disrupt เนี่ยนะครับ ไอ ซี ที เข้ามานะครับ ปัญญาประดิษฐ์เข้ามา หลังจากนี้ post post digital เป็นยังไง คนต้องทำงานโดยใช้ดิจิทัล ชีวิตเราเห็นไหมครับ เราจะรับเงินรับทอง จะซื้อขายทุกวันนี้ต้องผ่านระบบเทคโนโลยีดิจิทัลทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้มันเข้ามามีผลอย่างมากเลย คำหนึ่งที่เราจะได้ยินก็คือ Internet of Things นะครับ อินเทอร์เน็ตเพื่อสรรพสิ่งนี่แหละครับ เข้ามาทำให้วิถีชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไป Internet of Things เข้ามามีอิทธิพลต่องานทางการศึกษาอย่างมากเลย การเรียนการสอนของเราเนี่ยถูก integrate เทคโนโลยีเข้าไป เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรื่องของความรู้ที่เปลี่ยนไป เรื่องของความแตกต่างระหว่างผู้เรียน เรื่องของความที่เราต้องพัฒนาให้ก้าวทันโลกข้างหน้า เราสอนเพื่อให้ผู้เรียนเรามีชีวิตอยู่ไปอนาคตข้างหน้า เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนเข้ามา และตัวพัฒนาการของตัว ระบบอุตสาหกรรมและและเศรษฐกิจ สี่จุดศูนย์ นี่แหละ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก นะครับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนไป พัฒนาการทางด้านตัวดิจิทัลเทคโนโลยีหรือ Internet of Things ตัวนี้ทำให้เราเข้าถึงความรู้ได้อย่างง่ายมากนะครับ แต่ก่อนเราคลิกปลายนิ้ว ตอนนี้แค่คิดเนี่ยมันก็ขึ้นมาแล้ว บางทีเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อมูลต่างที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราอยากจะรู้ ก็มาเสิร์ฟอยู่ข้างๆหน้าจอเราเลยนะครับ เหมือนเราเข้า Facebook เนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกนี้เข้ามานะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเห็นเลย การเข้าถึงความรู้เข้าถึงได้ง่าย เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าถึงความรู้ได้ง่าย แล้ววิธีการเรียนของคนจะเปลี่ยนไปไหมครับ ใช่ไหมครับ ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย เขาจะต้องมารอเรียนไหม หรือในเมื่อความรู้อยู่ในมือของทุกคนนะครับ เหล่านี้เป็นต้น อันที่สอง การเปลี่ยนแปลง up to date ความรู้ทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยนะครับ เปลี่ยนเร็วมากนะครับ นั่นก็หมายความว่าปริมาณของความรู้ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน มันมีมากมหาศาล วิธีการจัดการเรียนการสอนต้องเปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นบทบาทของครูเราจะเตรียมเนื้อหาอะไรนะครับ ในเมื่อความรู้มีมากมาย และความรู้เหล่านั้นก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราคงไม่สามารถที่จะหาความรู้ทั้งโลกนี้ มากองให้กับผู้เรียนหรือนักเรียนของเราได้ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่นะครับ อันที่สามนี่สำคัญเลย ไม่มี limit ไม่มีข้อจำกัดเรื่องของเวลาและสถานที่ เห็นไหมครับ ขนาดโควิดมาเรายังสอนออนไลน์ ประชุมออนไลน์ทุกวันนี้โอ้โห เช้าจนตกเย็นนะ <laughs> รู้สึกว่าเราทำงานตลอดเวลาเลย ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ประชุมเช้าประชุมบางทีสามจอเลยนะครับ มีหลายงานมากนะครับ เพราะฉะนั้น anytime anywhere นะครับ ทุกที่ทุกเวลาทุกคนทุกแห่งจริงๆ แต่เราจะดีไซน์ยังไงให้มันมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นตัวนี้ล้วนมีผลต่อเรื่องของการบริหารเวลา บริหารชั้นเรียน บริหารจัดการการเรียนรู้ ที่เราต้องต้องให้ความสำคัญเรื่องของการที่เราไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาและสถานที่นะครับ การเชื่อมโยง องค์ความรู้ทุกวันนี้ ข้อความรู้ทุกวันนี้ connect กันนะครับ เป็นเครือข่าย แนวคิดทฤษฎีของ connectivist นี่ก็เข้ามาเห็นไหมครับ มีความรู้อยู่แต่ละ node แต่ละ node สามารถสร้าง connection กันได้นะครับ พอยิ่งสร้าง connection มันก็จะเป็นกลุ่มของข้อมูลเป็น big data ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราเอามาใช้ประโยชน์ได้ การแบ่งปัน การ sharing ทุกวันนี้มี sharing ไหมครับ ตื่นเช้ามาใช่ไหมครับ สิ่งแรกที่เราทำก็คือเข้าไปเช็คดูในกลุ่มไลน์ของเราดูซิว่ามีใครส่งอะไรมาให้เราบ้าง แต่ก็ส่งข้อมูลข่าวสารทุกวันนี้เยอะมากเลยนะครับ การ sharing การแบ่งปัน sharing ทั้งที่เป็นตัวเนื้อหาเป็น text เป็นข้อความ หรือ sharing ที่เป็นตัววิดีโอคลิปต่างๆ เหล่านี้นะครับ ยุคแห่งการแบ่งปันก็จะเกิดขึ้นมานะครับ สิ่งเหล่านี้เองทำให้เรื่องของการปฏิวัติการศึกษาในยุคเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยหรือว่า education disruption เนี่ยมันเกิดขึ้น ซึ่งผลของการเปลี่ยนแปลงหรือการพลิกผันตัวนั้นเนี่ยมีประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะต้องกลับมาพิจารณากันก็คือว่า อันที่หนึ่งระบบการศึกษายุคใหม่นะครับไอ้ยุคแปลว่า next normal เนี่ยนะครับจะต้องเป็นระบบที่สร้างคนให้สามารถสร้างอาชีพใหม่ เพราะอะไรครับ เพราะอาชีพเดิมๆตั้งแต่ศตวรรษเดิมจะค่อยๆหายไปครับ เพราะว่าถูกทดแทนด้วยเทคโนโลยีใหม่หมดเลยไม่รู้หรอกว่าอนาคตเนี่ยอาชีพที่มันจะมีอยู่เป็นยังไง แต่เราต้องสร้างคนให้สามารถที่เขาจะเข้าสู่อาชีพใหม่ได้ สร้างวิถีชีวิตที่สามารถปรับตัวและก็แข่งขันภายใต้โลกของอะไรครับเศรษฐกิจยุคใหม่ได้ ตัวนี้สำคัญมาก อันที่สามระบบการศึกษานั้นต้องเป็นระบบการศึกษาที่แตกแขนง ระบบการศึกษาที่สามารถแตกแขนงไปตามความถนัดและความเฉพาะของแต่ละบุคคล ซึ่งเราเรียกว่า personalized learning เห็นไหมครับ ระบบการศึกษาจะไม่ใช่เป็นแบบว่าระบบเดียวแล้วใช้กันทั้งหมดแล้วนะครับ one size for all เนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับ มันจะต้องเป็นแบบ personalized นะครับ เขาเก่งอะไร หาเขาตัวเองให้เจอ ระบบการศึกษาเสริมให้เขา เพราะอะไรครับ เพราะเขาจะต้องไปสร้างอาชีพ และก็ดำรงอยู่ได้ด้วยศักยภาพของตัวของเขาเอง อันที่สาม ระบบการศึกษาจะต้องเตรียมคนให้มีทักษะและก็สมรรถนะนะครับ ก็คือ competency นั่นเอง เพื่อรองรับงานแห่งอนาคต ซึ่งงานนั้นเป็นงานที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องใช้เทคโนโลยีที่เป็นปัจจุบันมาพัฒนาเขา ให้เขาสามารถที่จะเผชิญกับเทคโนโลยีอนาคตที่มันจะมาได้ โอ้โห นี่ยิ่งซับซ้อนไปใหญ่เลยนะครับเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราแทบไม่รู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ ในบทบาทของการที่เราเป็นครูเป็นนักการศึกษานะครับ เพราะฉะนั้นโลกที่มีความพลิกผันอย่างรวดเร็วเนี่ยครูเนี่ยสำคัญมาก แล้วครูเนี่ยจะต้องมองเห็นถึงความแตกต่างของเด็ก เราจะต้องสามารถเขาเรียกว่าวินิจฉัยหรือสแกนนะครับ เห็นแล้วว่าเด็กคนนี้เขาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นเราสแกนด้วยวิธีเราอย่างเดียวคงไม่เพียงพอ เพราะข้อมูลในการที่จะบอกว่าคนนี้เก่งอะไรคนนั้นเป็นยังไงเนี่ย จะต้องอาศัยข้อมูลหลาย ๆ อย่าง แล้วต้องเก็บข้อมูลในระยะเวลาหนึ่งขึ้นมานะครับ เราจะถึงจะสามารถสร้าง pathway ของแต่ละคนได้ แล้วพัฒนาให้ตรงกับความสามารถ และก็ศักยภาพในการเรียนรู้ของเขาได้ เราต้องการครูที่เล็งเห็นและก็ยอมรับความแตกต่างของเด็ก แล้วก็สามารถดึงเอาศักยภาพที่มีอยู่ตัวเขาเนี่ยออกมา แล้วก็พัฒนาให้เขามีศักยภาพที่สูงขึ้นมาได้นะครับ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่บทบาทของคุณครูที่จะเข้ามา แล้วก็ทำให้รับเอ่อเขาเรียกว่าสมรรถนะในวิชาชีพของเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนให้ทันกับระบบการศึกษาที่เปลี่ยนไป ในวงการของเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ย เอ ไอ เนี่ยเก่งมากขึ้น เอ ไอ เนี่ยเขาจะเรียนรู้นะครับตลอดเวลาเลย แล้วเขาก็เรียนรู้ผิดถูกเขาเรียนรู้ตลอด แล้วเขาก็จะสร้างรู้ว่าเอาถ้าเป็นแบบนี้เป็นยังไง เพราะฉะนั้น เอ ไอ จะเก่งขึ้นไปข้างหน้า ในขณะที่โครงสร้างสติปัญญาของมนุษย์เนี่ยเรามีข้อจำกัดอยู่ เรามี capacity นะครับ เราไม่สามารถไปเพิ่มแรมได้เหมือนคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอาศัยบางอย่างที่ เอ ไอ มันเก่งเนี่ยมาทำงานร่วมกับเรา แล้วก็สร้างนวัตกรรมหรือแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นการพัฒนาคนต้องเน้นไปที่ soft skill soft skill เหล่านั้นได้แก่อะไรบ้างครับ ก็นี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ creativity problem solving นะครับ collaborative นะครับ หรือแม้แต่กระทั่ง critical thinking แล้วก็การสร้างสรรค์นวัตกรรม ตัวนี้เป็น skill ที่เราต้องปลูกฝังเข้าไปใน การจัดการเรียนการสอนของเราในแต่ละครั้งได้ เพื่อที่จะสร้างผู้เรียนของเราให้เป็นผู้เรียนที่สามารถที่จะอยู่ในโลกยุคใหม่นี้ได้อย่างยั่งยืนนะครับ มันก็เลยมาเป็นแนวคิดในเรื่องของการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าแม้แต่กระทั่งในเรื่องของกรอบมาตรฐานการศึกษาชาติใช่ไหมครับ เรื่องของผลลัพธ์การพัฒนาผู้เรียนแห่งชาติเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการที่เขาเป็นโคผู้ร่วมในการสร้างสรรค์นวัตกรรมขึ้นมา สมรรถนะการเป็นผู้สร้างสรรค์นวัตกรรมสำคัญอย่างยิ่งเลย เพราะฉะนั้นชุดความคิดของการจัดการศึกษาและแนวคิดของการมองระบบการศึกษาใหม่เนี่ยกับการใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่ก่อนเนี่ยเราบอกว่าเอาเทคโนโลยีเข้ามา support เฉยๆเอาเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ แต่ทุกวันนี้เราจะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อที่จะใช้ในการสอนให้เขาสามารถใช้เทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยเพื่อการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน เพื่อการปรับตัวแล้วก็คิดสิ่งใหม่ เพื่อการสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพราะฉะนั้นมุมมองของการที่เราจะใช้ตัวดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย ภายใต้ชุดความคิดใหม่นี้นะครับคอนเทนต์นะครับสมรรถนะของผู้เรียนที่ต้องใส่เข้าไป เรื่องของคุณภาพของผู้เรียนที่เราจะต้องพัฒนาแล้วก็สร้างเขาขึ้นมา และสุดท้ายชั้นเรียนของเราก็จะถูกเปลี่ยนไป เป็นการเรียนการสอนในเชิงของนวัตกรรม สี่อย่างนี้เป็นคุณลักษณะที่สำคัญของผู้เรียนนะครับในยุคนี้ก็คือเขาเป็น knowledge constructor เป็น active learner เป็นนักคิดนะครับ แล้วก็เป็น collaborator ที่เราจะต้องปลูกแล้วก็บ่มเพาะเขาเข้าไปนะครับ และปัจจุบันเนี่ยกระบวนการเรียนการสอนของเราถ้าเรามองผ่านเรื่องของพีระมิดนะครับ กิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเราสอนด้วยวิธีการอ่านได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สอนด้วยการฟังได้ ยี่สิบ กระทั่งสาธิตเนี่ยนะครับได้แค่ ห้าสิบ เพราะฉะนั้น knowledge constructor ก็ไม่เกิด thinker ก็ไม่เกิด collaborator ก็ไม่เกิด ใช่ไหมครับ เราจึงต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดนะครับ พยายามที่จะออกแบบให้เป็น active active คืออะไรครับ ก็คือให้เขาได้ร่วมมือกัน ให้เขาได้ brainstorm กัน อภิปรายกัน เห็นไหมครับ จะเริ่มใช้กระบวนการคิดขั้นสูงเข้ามา การลงมือปฏิบัติ การที่ให้เขาเป็น learner as teacher ก็คือเป็นผู้ที่สอนผู้อื่น เวลาที่เราจะสอนใครเนี่ยเราต้องเตรียมเยอะใช่ไหมครับ แล้วก็ตกผลึก แล้วก็มาเตรียมว่าจะสอนเขายังไงเขาถึงจะเข้าใจเหมือนกับที่เราจะถ่ายทอดไป เหล่านี้นะครับจะเป็นสิ่งที่หมุนกลับนะครับ มาใช้ตัวฐานนี้ขึ้นมา แล้วก็มาสร้างเรื่องของการเรียนการสอนแบบ active learning อย่างที่เขาว่า ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนจากชั้นเรียนแบบเดิมมาสู่ชั้นเรียนแบบ smart นะครับ ชั้นเรียนแบบ smart เป็นยังไง หนึ่งในการสอนแบบ smart ก็คือการพัฒนาตัว Digital Citizenship และก็ Lifelong Learning การพัฒนาพลเมืองดิจิทัล และก็การเรียนรู้ตลอดชีวิต ทำไมต้องเป็นพลเมืองดิจิทัล ทำไมต้องการเรียนรู้ตลอดชีวิต มันมีความเชื่อมโยงกันยังไง อย่างที่ผมได้เล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับว่าข้อมูลความรู้ทุกวันนี้มันอยู่บนโลกดิจิทัลมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราจะให้เขาอยู่ได้ เราก็ต้องสอนให้เขาสามารถที่จะเข้าถึงสารสนเทศ เข้าถึงแหล่ง resource ที่มัน available อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยให้ได้ แล้วก็ learn นะครับ learn คิด learn นะครับ อีกฝั่งหนึ่งการที่จะ learn ตรงนั้นได้เนี่ยก็คือผู้เรียนก็จะต้องมีเรื่องของศักยภาพในการที่จะเรียนรู้หรือกำกับวิธีการของตัวเองหรือว่า self directed learning process ตัวนี้เป็นฐานสำคัญของ lifelong learning เลย จะเรียนรู้บนโลกที่ไร้ขีดจำกัดเรื่องของความรู้ที่มี available อยู่อย่างนั้นเนี่ย self directed learning process การกำกับตัวเอง การตระหนักรู้ตัวเอง การมี meta cognition ในตัวเองว่าทำไมเราต้องไปหาเรื่องนี้ เราจะเชื่อได้ยังไงว่าข้อมูลตรงนี้ดีไม่ดีอะไรต่างๆ เหล่านี้ เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วการเรียนตรงนี้มันก็ต้องจะเข้าถึงตรงนี้ได้ มันก็ต้องมีอินเครื่องมือใช่ไหมครับหรือ tool ก็คือ digital device คนก็ต้องรู้วิธีการใช้เครื่องมือในทำมาหากินหรือเครื่องมือที่จะเข้าถึงข้อความรู้เหล่านั้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นอะไรบ้างล่ะที่คนจะต้องมี digital citizenship ความเป็นพลเมืองเนี่ยจะมีด้วยได้ด้วยกันหลายลักษณะ เป็นพลเมืองโดยชาติกำเนิดเหมือนเราเนี่ยเราเกิดที่ประเทศไทย เราเป็นพลเมืองของคนไทย เราอยู่ในคนไทยเราก็ต้องประพฤติปฏิบัติตามจารีตประเพณีครรลองกฎหมายระเบียบ ที่ citizen ของไทยเนี่ยต้องปฏิบัติ ในขณะเดียวกันเรามีอวตารเราอีกอีกร่างหนึ่งอยู่บนโลกที่เป็นดิจิทัล ซึ่งโลกโลกดิจิทัลบนดิจิทัลเนี่ยคนเป็นพันล้านหลายพันล้านหมื่นล้านอยู่บนนั้นนะครับ การเข้าสู่โลกดิจิทัลเนี่ยผ่าน digital device พอเราไปอยู่ในโลกนั้น เราก็ต้องเข้าใจเรื่องของจารีตประเพณีกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นพลเมืองดิจิทัลใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี คิว การสื่อสาร Digital Literacy Digital Access Digital Commerce Digital Law Digital Right นะครับ Digital Health แล้วก็ Digital Security ทั้งหมดเนี่ยเป็นสมรรถนะที่สำคัญของพลเมืองดิจิทัลที่จะต้องมีนะครับ เพราะฉะนั้นครูก็ต้องมีไหมครับ เพราะว่าครูจะต้องไปสอนนักเรียนถูกไหมครับนะการที่เมืองเนี่ยกำลังจะเป็นเมืองแบบ smart นะครับพลเมืองก็ต้องเป็นพลเมืองแบบ smart ใช่ไหมครับพลเมืองแบบ smart ถูกปลูกฝังหรือถูกสร้างโดยระบบของการจัดการศึกษา นั่นก็คือโรงเรียนครู แล้วก็ระบบการศึกษาที่เป็น Smart Education จะเห็นว่าการที่เราเป็น Smart Teacher เนี่ยเราเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่จะสร้างความเป็น Smart Citizen ให้กับประเทศให้กับเมืองของเรา เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่ อะไรล่ะ character ที่สำคัญของการเป็น Smart Learning เนี่ยมันคืออะไรนะครับ Smart Learning Environment เนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วย คุณลักษณะที่สำคัญก็คือ หนึ่ง มีความเป็นอัตโนมัติ automatic นะครับ อันที่ สอง intelligence นะครับเขามีสติปัญญาสามารถวิเคราะห์ดึงข้อมูลต่างให้เราได้ ubiquitous ก็คือไร้ขอบเขตทุกหนทุกแห่ง anytime anywhere cognitive side มันมีการบูรณาการระหว่างสติปัญญาเข้าไปด้วยนะครับ brain function การประมวลข้อมูลต่างๆ อยู่ในนั้น cognitive side แล้วก็มีเรื่องของ innovative pedagogy ก็คือการเรียนการสอนเชิงนวัตกรรม เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนแบบที่เราเคยเรียนมาเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอ มันต้องมีศาสตร์การสอนเชิงนวัตกรรมเข้าไปด้วย จาก character เหล่านี้เอาไปวิเคราะห์นะครับ สังเคราะห์เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของ Smart Learning Environment ก็คือ Resource นะครับ Tools Community แล้วก็ Method นะครับ จากตรงนี้เองนะครับทำให้เราต้องมาทบทวนเราคิดว่าเราจะสอนผู้เรียนเจเนอเรชันใหม่นี้ยังไง ในขณะที่ผู้เรียนเจเนอเรชันใหม่เขามีความคล่องแคล่วในการใช้เครื่องมือ และก็รู้เท่าทันดิจิทัล การจัดการเรียนการสอนของครูจะเห็นนะครับ จากภาพเนี่ยจะมีคุณครูนะครับ มีสมาร์ทบอร์ด มีอะไรต่างๆเข้ามานะครับ พวกนี้เป็นการที่เราจะต้องใช้เครื่องมือนี้เพื่อที่จะสร้างระบบการเรียนรู้ให้เขามีสมรรถนะเหล่านี้ให้ได้นะครับ การที่ครูจะต้อง integrate ตัวดิจิทัลเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อที่จะสร้างชั้นเรียนให้เป็นชั้นเรียนเชิงนวัตกรรม เหนือสิ่งใดก็คือพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน ให้เขาพร้อมที่จะเป็นผู้เรียนยุคใหม่ให้ได้นะครับ พวกนี้จะถูก integrate เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สอนสมรรถนะของผู้สอนนะครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ จากการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ของการเรียนการสอน มาสู่การที่ใช้เทคโนโลยีอุบัติใหม่เข้ามานะครับ ผู้เรียนยุคใหม่เหล่านี้ล้วนมีผลต่อการที่เราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการสอน เป็นการเรียนการสอนแนวใหม่ Emerging Pedagogy เหล่านี้ขึ้นมา การเรียนการสอนจึงต้องถูก integrate นะครับหรือ equip ด้วยเทคโนโลยีเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งในทักษะที่จำเป็นของโลกใน สิบ ปีข้างหน้านี้ก็คือเรื่องของการเป็นสมรรถนะทางด้านนี้ครับ smart นะครับ การเรียนการสอนแบบ smart นะครับ อะไรบ้างที่เป็นการเรียนการสอนแบบ smart นะครับ จากจากงานวิจัยเนี่ยเราก็ไปสังเคราะห์มาว่าสมรรถนะของผู้สอนแบบ smart ก็คือความสามารถของผู้สอนที่แสดงออกในเชิงของพฤติกรรมการปฏิบัติงานนะครับ ปฏิบัติงานในชีวิตประจำวันเรานั่นแหละครับนะครับ ด้านการวางแผนการสอนนะครับ การออกแบบการเรียนการสอนเพื่อให้เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งประกอบไปด้วย หก อย่างที่สำคัญนะครับ อันที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของสมรรถนะด้านการสอน teaching competency อันที่ สอง สมรรถนะด้านการออกแบบก็คือ designing competency อันที่ สาม สมรรถนะด้านการสร้างสิ่งแวดล้อมทางการเรียนรู้ สมรรถที่ สี่ สมรรถนะด้านการร่วมมือ collaboration นะครับ สมรรถที่ห้าก็คือสมรรถนะด้านการเอื้ออำนวย แล้วก็สุดท้ายก็คือสมรรถนะในการวิเคราะห์ ซึ่งเราเราใช้คำว่า analyzing นะครับ ตัวนี้เข้ามารายละเอียดนั้นเป็นยังไงนะครับนะ จากภาพเนี่ยก็จะแสดงความเชื่อมโยงสัมพันธ์ว่า เอ๊ะ teaching competency สมรรถนะด้านการสอนเนี่ย เราต้องเป็นอะไรบ้าง ตัวอย่างวิธีการสอนในยุคใหม่เนี่ยก็จะเป็น Flipped Classroom นะครับ หรือ Ubiquitous Learning ตัวนี้เนี่ยผู้สอนต้องสามารถจัดการเรียนรู้ด้วยการนำกลวิธีการสอน นะครับ ที่บูรณาการตัวดิจิทัลเทคโนโลยีนี่เข้ามาใช้ในแต่ละขั้นตอนของกิจกรรมการเรียนรู้ ตั้งแต่ ขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุป ขั้นประเมินผลทั้งการสอนนอกห้องในห้องการสอนออนต่างๆ ท่านต้องสามารถที่จะ integrate เข้ามา เพื่อใช้ในการวางแผน ใช้ในการใช้แหล่งการเรียนรู้นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องมือ ในกระบวนการสอนและก็การส่งเสริมการแก้ปัญหา สมรรถนะของผู้เรียนได้นะครับ อันที่สองก็คือการออกแบบสมรรถนะด้านการดีไซน์คืออะไรดีไซน์ดีไซน์อะไรนะครับ ตัวนี้ก็จะในเรื่องของใช้พวก theory ใหม่ๆ เช่น constructivism cognitive science brain function นะครับ อี เอฟ และพวกนี้เป็นทฤษฎีที่จะเกี่ยวข้องยุคใหม่เลย ในการที่เอามาใช้ในการดีไซน์ หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของ instructional design ที่เป็นพวกเอ่อ แอล เอ็กซ์ ดี หรือ Learning Experiences Design นะครับ พวกนี้เอาเข้ามานะครับ การออกแบบก็ต้องใช้ในการวิเคราะห์ผู้เรียนนะครับ แล้วก็มาวางระบบการสอนนะครับที่เหมาะกับผู้เรียนหรือว่า personalize นะให้ได้นะครับ อันที่สาม สมรรถนะในเรื่องของการ creating นะครับ การที่เราจะสร้างสรรค์ นวัตกรรมทางการสอนด้วยการใช้เทคโนโลยีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามาเพื่อเป็นสิ่งสนับสนุน และก็สร้างการเรียนรู้นะครับ engagement engagement อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ให้เขาสามารถที่จะมีการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ องค์ประกอบที่ สี่ การร่วมมือนะครับ ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ย เพื่อการขยายแนวคิดนะครับ การแบ่งปัน การแลกเปลี่ยน การร่วมมือกันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่ในโรงเรียนเท่านั้น แต่ในวิชาชีพ ใน community ในท้องถิ่น ในจังหวัด ในกลุ่มจังหวัด ในภูมิภาค หรือแม้แต่ในระดับสากลเลย เป็น global เลยนะครับ ก็ยิ่งจะทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่า วิชาชีพของเราเนี่ยมีการพัฒนา อันที่ ห้า การใช้เทคโนโลยีเพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกนะครับในการเรียนการสอน อันนี้เป้าหมายก็คือเอื้ออำนวยเพื่อทำให้ บรรลุผลสำเร็จบรรลุ learning outcome ของการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนสามารถสร้างความรู้เสาะแสวงหาความรู้ได้นะครับ ครูก็ต้องใช้เพื่อสร้างแสวงหาความรู้ ในวิพัฒนาวิชาชีพของตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ ในเรื่องของการที่เราจะเอามาใช้ในการ ประเมินผลนะครับ และก็ใช้เป็น learning analytics นะครับวิเคราะห์นะครับผู้เรียนว่าผู้เรียนเขาเป็นยังไง ในการวิเคราะห์เนี่ยเราใช้การประเมินผลตั้งแต่ในเรื่องของการประเมินเพื่อดูพื้นฐานแนวคิดของผู้เรียน ประเมินเพื่อวินิจฉัยความบกพร่องในการเรียน ประเมินดู progression นะครับดูความก้าวหน้าของผู้เรียนว่าตอนนี้เขาอยู่ในเลเวลไหนแล้ว ต่อไปเขาจะเป็นยังไงนะครับ และสุดท้ายประเมินเพื่อการตัดสินผลการเรียนรู้นะครับ ทั้ง หก อย่างเนี่ยก็คือสมรรถนะที่จำเป็นอย่างยิ่งเลย ถ้าท่านจะเป็น Smart Teacher นะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นว่าทำไมเราต้องสอนแบบ smart แล้วการสอนแบบ smart นั้นท่านต้องมี competency แบบ smart นะครับ ขอบคุณมากครับ